สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดา กับนางจอยนะครับ นางจอยนี่เพิ่งก็ฝันอีกแล้ว น้องแท่นนี่ก็โค้งสุดท้ายนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้ว เพื่อเสียมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในการนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมไม่ได้ไปนำผมให้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
จอยคือได้ยินข่าวว่าเจะไปเฮ็ดหยังมากอ่ะ
ควายฟัด
อืมเจะเฮ็ดจังไดมันจังไรส้นเจ้า
อันหมาหน่อยไล่อันกัดดากลูกหมามันไล่กัดดากควายหน่อยแม่แม่มันเลยซอยมันแหม
อืม
บัดนี้มันเลยกลับคืนมาบัดนี้มันเลยมาเอาเขามาฟัดแหม
อืม
ดองไปเอ้ยเนาะ
บัดนี้เลยตัดสินใจฟ้าวลี้เขาในท้องรถเลย
ว้ายมันบ่ยางหาติบัดนี้
อืม
อืม
มันเอาเขาบอกชนเจ้าเลยเลยหรือฝัดเจ้าเลยเลย
เอาเอาเขามา
อ่าดีตัวมันบ่เฉียบนะ
เนาะ
เออโอ้ยคำเสียบเจ้าภาพจะเป็นอย่างไรโอ้ดองเลย
มันเจ้าไปก้มอยู่จังไดมันจังไดเอาเขา อันนี้ขึ้นมา
มันแลนมันไปแล้วมันแลนกลับคืนมาบ่มันฟัดบ่
มันท้องเลยจังไรหรือมันเริ่มอ๋อ
มันท้อง หกหกเดือนแล้ว
จ้ะ
มันหมุนหงิดมันเนาะ
มันก็เลยแลนกลับขึ้นมาฟัดใส่หมานั่นแล้ว
มันทำไปอยู่ในหันซะเนาะ
เอ้ย
เอาก็เลยไปฟาดนะจ๊ะ
ลมลงหัวฟ้าวข้านเขาไต่ห้องรถเลยญาติมันคือยายติ๋วไหมข้วยมันบ่คืองัวเด้อสิบอกให้ข้วยมันฟัดตายเด้อมันแทงตายเลยเด้อ
เออ
ก็เลยตัดสินใจว่าฟ้าวอันเขาทองรถมาก็ว่าเป็นหยังดอกกลับขึ้นมาก็ไปลามมันคือเก่าน่ะ
อื
โอ้ยไปคอยไปไว้ไปคอยไปตีไม่ไปตีก็แล้ว
ม จักข่อยได้ยินแต่เจ้าว่าฝันดีฝันดีตื่นเช้ามากมันเจ้าฝันก่อน
ญาติเนาะ
หรือควายมันไหลส้นเจ้าก่อน
ฝันฝันก่อน
ฝันก่อนมือหนึ่งติ
แม่น
ฝันก่อนมือหนึ่งตื่นเช้ามากควายมาฟิต
เอา
แม่น
มันดองเอ้ย
บ่แม่นเจ้าสิได้ทุกขลาภติ
ยังว่า
อืมครับ
เคาะฟาดเคาะใหญ่ยังว่า
อันน้องแท่นได้ไปสื่อสารกับปู่ขาวบ่
เราได้เราได้สามหก
เลขสองตัวเลย
แม่น
สามหก
แล้วเขาเจ้าอ่าเขาเจ้าลังเข้าไปน้ำเนาะเมื่อวานเนาะลี่ลี่ลี่
อ๋อจะพาลูกไปตะวันโกนมันบ่
แม่น
อันนี้ของน้องแท่นหางเดียวสามหกเราเจ้าฝันเจ้าคือได้ยินข่าวว่าเจ้าฝันคนมาบอก เป็นโตเลยบ่นะจอย
แม่น
เขาเจ้ามาจังใดมาว่าจังใด
พระเจ้าว่าเอาเอาเลขเอาเอาไป เอาเลขไป พระเจ้าวางที่แหละ อันเลียตวนมึงพะนะโอ้ก็เลยว่า อันเลีย
ควายส้นก่อนที่จังมาฝันว่าคนเอาเลขมาให้
ฝันก่อนจังคุ้ยส้นยังวะหรือว่ามันสิฟาดมันเนื้อสิได้เคาะ มันฟาดคอแล้วมันสิได้โชคกันดิ
อืมผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
หน้าตาบ้านเฮาบ่ เป็นคนคือเป็นผี
จักแม่นคนหรือว่าแม่นผี แต่ว่าเราว่า เอาไปเอ้ามึงถูกหลาย สงสัยถูกถูกจังได้ บ่ข่อยก็ไปงานซุมืออยู่ไม่ว่าจังซี่ล่ะเอากูอยากให้มึงเอาเอาเอาไปเอาไปแล้วว่า เด็กเด็กเก้า เก้าเจ็ดสาม
เก้า เจ็ดสาม
แม่น
บอกสามตัวเลย
แม่น
ข่อยคันรายการให้เด้อข่อยลืม เอฟ ซี ฝากเงินมาให้เจ้าสองร้อย เอฟ ซี บ่ประสงค์ออกนามฝากให้นะจอยสองร้อยข่อยหันไปข่อยยังเห็นเงินว่าง
มันจะเก็บเงินเลย
อุ้ยอันอันนี้ก็บ่สะกิด
จะสับได้พี่น้อง แอดโอ้จะคิดจังไดแอดมินทางนี้ก็สิรับพี่น้องเอ้ยกินยาแล้วมันสิรับ
กินยาหลาย
ไอ้บ่นางเงียบๆไปเสียสิรับ
เพิ่นว่าบ่ได้ออกซื้อดอกฝากมาให้นะจอยสองร้อย
ถ้า บ่ถ้าถ้าถ้ามื้อแลงมันปวดคักก็สิก็สิไปหาหมอ
ไปหาหมอด้วยเจ้าก็บ่ไปหาหมอดอง
ว่า
เพิ่นบอก
เอาไปกินยาแก้ปวด
ข้อยได้ยินเสียงดังกักเทื่อเดียวเนาะ
อืม
ข้อยล้มลงแล้วข้อยฟ้าวว่าซั่นแล้วข้อย ฟ้าวดึงสติเจ้าของลุกขึ้นมาว่าซั่นดีเลย
อย่ามันไหลส้นเนาะมันมันงุนงิด
โอ้ย ยันมันก็ขึ้นมา
ควายหน่อย
เพิ่นบอกสามตัวหางเดียวเพิ่นบอกสองตัวนำบ่
ควายบ่ควายตัวใหญ่
บ่
อืมเราต้องตัดเนาะ
แต่เอาหันแหละพี่น้องเลย
เก้าเจ็ด เก้าสาม เจ็ดสาม
ตรงแปลกอยู่ดิเลขสามหกกับสามเก้าเนี่ยมันตรงกันอีกแล้วยังวะ
กันบ่
อืม
อ่ะบ่ต้องกันเนาะของน้องแทนมีแล้วเนาะ
บ่ต้อง มันกลับไปได้ของแม่กันของแม่ได้แล้ว
อืม
ยังวะ
เพิ่นบอกให้เน้นตัวใดเพิ่นบอกบ่
บ่
เพิ่นมีแต่บอกซ้ำนี่บ่
เออมันว่าเอาไปเอาไป กูอยากให้กูอยากให้ <laughs> ถูกหลายมึงถูกหลายกูอยากให้มึงนะ
อืมถูกหลายว่าติ
ถูกยังได้พวกคนก็เห็นงานอยู่สิ
เออพอไปงานอยู่
ความซื่อเนาะ
เออ
น่าสิว่าอุ้ยผู้ใดเอาให้ก็เอารถนะ เอามาให้ เอฟ ซี นี่แหม
เราเรายัดใส่มือให้
เราเขียนใส่กระดาษบ่
บัดนี้เรายัดใส่มือให้บ่มีหอดกระดาษเด้บัดนี้มันออกมันออกน้ำมือแหม
บ่
มันขึ้นน้ำมือเลยแหมเปิดโอ้อาเลขมาตัวงามแต่แดงแดงเลยว่า
อืม
เป็นเก้าเจ็ดสามเลย
สิ แม่น
อืม น้อง หน้าจอยน้องแท่นบอกหางเดียวคือสามหก หน้าจอยฟันนี่คือเก้าเจ็ดสามมีคนมาให้เป็นโตใส่ยัดใส่มือให้เป็นเก้าเจ็ดสามตัดให้เก้าเจ็ดเก้าสามเจ็ดสาม แต่ว่าน้องแท่นหางเดียวโคโลคือสามหก อันน้องแท่นเอาให้สามตัวน้องแท่นเว้าหยังบ่
เพิ่นจับปิ้งป้องบ่ได้จังไดอันลูกเคยไปนะ
บ่ค่ะ
คือเว้าเป็นโต
ลูกเขยเด้
จ้า
สามหกเด้ อันบ่รู้ ดีครับ เราเราก็สวัสดีองค์ปู่กับย่าสวัสดีครับ อันเพิ่นให้บ่เพิ่นให้บ่ สองคนนี้เพิ่นให้บ่ บ่เพิ่นว่าฝุ่นเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นบอกเขาไปเอาที่น้ำภูขาว
อยู่ใน ฝุ่นอยู่ในฝุ่นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าเอ้า อันนี้ปู่กับย่าคือบ่ให้โอ้ อืมเขาไม่ให้หรอก
อืม
เขาไม่ให้
เพิ่นคือออกพรรษาแล้วเพิ่นคือบ่ให้เนาะปู่กับย่าปู่ย่าพญานาค
ที่นี่เขาไม่ให้มันว่า
อืม
ต้องไปเอาข้างใน
อืม
มันว่า
เจอกับว่าเบาไทยเด้อพี่น้องเอ้ย
เว้าไทย
ไทยผสมลาวบางทีหนึ่ง
ย่ำย่ำเข้าไปในหันเว้าไทยดิบ่ได้เว้าลาวคือจังคือหันน้ำเฮาดิ
อืมแปลกเนาะ
ไม่ให้หรอกเขาไม่ให้
คือมีแนวมา
เขาให้ไปเอาข้างในมันว่า
ประทับ ประทับร่างนะ พอไปฮอดนี่เพิ่นเว้าเป็นโตหรือเพิ่นจับปิงปอง
เว้าเป็นโตเลย
บ่มีการจับบ่ไปฮอดไปกินน้ำแดงเลยบ่
อันเราบ่ได้กินน้ำแดงหรอกเราเราขึ้นไปอันเราขึ้นไปเนาะเราขึ้นไปนั่งตักปูเนาะ เราก็ว่าเราขึ้นไปนั่งตักแล้วเราก็ว่าว่า อันสามหกเราวางสี่ไหม
อืม
ขึ้นไปนั่งตักภูเขาเลยบ่
แม่น
อืม แปลกเนาะ
ซื้อได้เนาะ
แปลกค่ะว่าพี่น้องน้องแท่น
เนี่ยว่าเบิสิ อันตะผัดผ้าไปบ่เคยขึ้นไปนั่งตักจักเที่ยยังวะ
บ่ เอาว่ามันอยู่แล้วติสันเลขนั่งตักภูขาวบอกเลยนะ
แม่
สามหกหางเดียวโคโลได้พี่น้องเลขน้องแท่นนะคะ แล้วก็เลขหน้าจอยนี่ก็หางเดียวคือเลขสามตัว เก้าเจ็ดสามอ๋อลูกกับแม่คือทางกันแต้มเดียวอะ ตัดให้เก้าเจ็ดเก้าสามเจ็ดสาม ของหน้าจอยเจ็ดสามของน้องแท่นหกสามพี่น้อง พิจารณาเด้อ โอ้เจ้าพาลูกไปวันโกนวันพาบ่ได้ไป
แม่นวันพระบ่ได้ไปไป เพราะว่า มันบ่ได้เรียกมือไปดิ สมมุติว่าข้าอยากไปวันพระนี่เราก็สิว่าไปวันพระถ้าอยากไปวันโกนนี่เราก็สิให้ไปแหม
อืม
ถึงสิพาไปจังใดเราก็บ่ให้เลขแหม
บ่
แม่น
คือคันคันคันไปนี่หมายถึงว่าลูกลูกส่วนไปจังได้ไป
แม่น
บ่เกี่ยวกับวันพาวันโกน
บ่ว่าได้เกี่ยวกัน
อ่าเป็นจั่งซั้นไปพี่
ลูกชวนไปก็ไป
มันบอกเลขอัน
น้อง
มันบอกเลขไทยบ้าน อันวันจันทร์ อันมันว่า อันยายมันไปซื้อของน้ำยายเหรียญยายเหรียญ อันซื้อนะ อันแปดเก้าสองมันว่า
อืม
บัดนี้ยายเหรียญถือถือกันถือเก้าสองแปดเก้าเนาะ
บอกทั้งบนทั้งล่าง
ที่ล่างมันออกทั้งบนทั้งล่างนี่นั่นข้างล่างออกสองเก้าข้างบนออกกัน
แม่ ก็เลยบอกโอ้ เสียดายเสียดายอัน
ออกหยังก็ว่า
เก้าแปดหรือแปดเก้านี่แหละจ้ะ
ถือ
เก้าแปดเก้าอีหยังนี่ล่ะ
ยายเหรียญถือ เราแล่เราแล่นว่าบักลามากินขนมเลยว่าจังซี่แหละ
โอ้ถือเลขแล้ว
เออเพราะว่าต้องเพราะว่าไปซื้อของร้านยายเหรียญอยู่แล้วเราต้องถามเลขเล่าเพราะว่าเราสิซื้อเลขเล่าอยู่แล้วนะ
อืม อ
เดี๋ยวจะมักยอดืเลขแล้ว
ม
หยอดทีละห้าบาทสิบบาทเนาะบ้านเฮาเนาะ
ห้าบาทสิบบาท จ้ะ
หัน
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
คันหยอดหลายก็หันกับบ่ได้เด้
ยันยันยันเขาโกง
ย่านเขาโกง
อื
เอง
ม
ครับกับทางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สรุปเลขของนางจอย กับเลขน้องแท่นนะครับ สำหรับผมไทยคลิปนี้สรุปครั้งหนึ่งนะครับ นางจอยฝันอีกแล้วน้องแท่นโค้งสุดท้าย งวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ นางจอยเพื่อฝันว่าคนไม่บอก เขียนให้ เก้าเจ็ดสามนะครับชุดเดียวนะครับ ตัดเป็นสองตัวครับเก้าเจ็ด เก้าสาม เจ็ดสามนะครับ สำหรับน้องแท่น ก็บอก สามหกหางเดียวนะครับ ได้มาจากภูเขานะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งของรัฐบาล ก็วางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้ว สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ